ประหยัดน้ำมันเพิ่มเงินในกระเป๋าค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าค่าครองชีพของเรานะคะ ขยับขึ้นไปสูงมากค่ะ ในขณะที่ฐานเงินเดือนของเรานะคะ ไม่ได้ขยับขึ้นตามค่าครองชีพเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราประหยัดอะไรได้เราก็ต้องช่วยกันประหยัดนะคะ รวมไปถึงน้ำมันรถยนต์ด้วยค่ะ วันนี้เราก็เลยรวบรวมวิธีการประหยัดน้ำมันนะคะ มาให้กับเพื่อนๆกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
หนึ่ง วิธีขับรถประหยัดน้ำมันต้องเริ่มที่ความเร็ว เป็นเรื่องที่รู้ดีกันอยู่แล้วว่า ยิ่งขับรถเร็วมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งใช้พลังงานน้ำมันมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ดังนั้นการขับรถในความเร็วที่เหมาะสม จึงเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนนะคะ ควรคำนึงถึงในเรื่องการประหยัดน้ำมัน ซึ่งแน่นอนว่าใช้ได้ผลจริงค่ะ ตรวจเช็คลมยางเป็นประจำค่ะ การขับขี่รถยนต์ด้วยยางรถยนต์ที่มีลมยางอ่อนเกินไปนะคะ ยิ่งเดินทางไกลมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งเปลืองน้ำมันมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ดังนั้นควรหมั่นตรวจเช็คลมยางให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทั้งนี้นะคะ การเติมลมยางมากเกินไป อาจจะไม่ส่งผลเรื่องการใช้พลังงานมากนัก แต่อาจจะส่งผลเรื่องความปลอดภัยได้ค่ะ เพราะยางนะคะอาจจะเกิดระเบิดขึ้นได้ในระหว่างการเดินทางค่ะ สามนะคะ หลีกเลี่ยงการกระชากเครื่องค่ะ การเร่งเครื่องจนมิดนั้นนะคะ จะทำให้เครื่องยนต์ใช้พลังงานมากขึ้นในการเร่งเครื่องค่ะ เช่น ขณะขับรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ คุณเร่งเครื่องเพราะขี้เกียจเปลี่ยนเกียร์นะคะ ลากเกียร์เอาไว้อีกสักหน่อยทำให้มีความสิ้นเปลืองน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่หากเป็นรถยนต์เกียร์อัตโนมัตินะคะ ระบบเกียร์ก็จะปรับเปลี่ยนอย่างเหมาะสมไปตามความเร็วที่คุณใช้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเกียร์อัตโนมัตินะคะ ทำงานได้ดีกว่าการขับรถด้วยเกียร์ธรรมดาของคนแน่นอนค่ะ สี่นะคะ ลดน้ำหนักบนรถ ลดการซดน้ำมันค่ะ รถยนต์นะคะต้องใช้พลังงานมากขึ้นนะคะ ในการขับเคลื่อนไปข้างหน้าในขณะที่บรรทุกน้ำหนักมากนะคะ ลองนึกถึงการเดินดูนะคะ การเดินที่คุณนะคะ ถือของพรุงพรังมากมายนั้น ย่อมใช้พลังงานมากกว่าการเดินตัวเปล่านะคะ ดังนั้นเราขอแนะนำให้คุณลดภาระของรถยนต์ ลงด้วยการทำความสะอาดรถ นำสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกไปจากรถนะคะ เพื่อให้น้ำหนักของรถนั้นเบาลงค่ะ ห้า ปิดหน้าต่างหรือซันรูฟ การเปิดหน้าต่างหรือซันรูฟคงไม่ใช่เรื่องใหญ่หากคุณขับในเมืองที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนักนะคะ แต่ถ้าคุณขับรถไปต่างจังหวัดในเส้นที่ต้องใช้ความเร็วสูงอย่างเช่น มอเตอร์เวย์ การเปิดหน้าต่างหรือซันรูฟก็อาจจะทำให้รถใช้พลังงานมากกว่าปกติหลายเท่าเลยค่ะ หก โครงวางของบนรถถ้าไม่ใช้ก็เอาออกนะคะ หัวข้อนี้มีหลักการเดียวกันกับหัวข้อที่แล้วค่ะ คือเรื่องแรงดึงหรือแรงต้านค่ะ โครงวางของบนหลังคานะคะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รถเกิดแรงต้านลมเพิ่มขึ้นค่ะ ทำให้รถทำงานหนักขึ้นเพื่อเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ยิ่งใช้ความเร็วสูงเท่าไหร่นะคะ รถก็ยิ่งเกิดแรงต้านมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และแน่นอนนะคะ สิ้นเปลืองพลังงานมากขึ้นไปด้วยนั่นเองค่ะ เจ็ด นะคะ ปิดแอร์บ้างก็ได้นะคะ ไม่เพียงแต่เครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันในการขับเคลื่อนเท่านั้นนะคะ ระบบปรับอากาศในรถยนต์เองก็ใช้น้ำมันในการทำงานเช่นกันค่ะ เมื่อขับรถยนต์ใกล้ถึงที่หมายนะคะ คุณควรปิดระบบปรับอากาศของรถยนต์ เพราะความเย็นยังคงอยู่ในห้องโดยสารระยะหนึ่งนะคะ หลังจากปิดแอร์ไปแล้ว ดังนั้นการปิดแอร์ก่อนถึงที่หมายสัก ห้าถึงสิบ นาทีก็จะช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ แปด เดินทางให้ถูกเวลาค่ะ ใครจะคิดคะว่าแค่การเลือกเวลาออกจากบ้านจะช่วยให้คุณประหยัดน้ำมันได้ แต่มันทำได้จริงนะคะ เพราะในวันธรรมดาช่วงเช้าและเย็นเป็นช่วงเวลาที่มีรถติดมหาศาลเลยค่ะ การเดินทางในช่วงเวลานี้นะคะ จะทำให้คุณนะคะไปติดแงกอยู่บนท้องถนนนั่นเองค่ะ ซึ่งยังติดคาอยู่บนถนนนานเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งสิ้นเปลืองน้ำมันมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เก้า วางแผนการเดินทางค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าการขับรถหลังจากที่รถจอดมาแล้วเป็นเวลานานจนเครื่องยนต์เย็น เช่น จอดรถค้างคืน จะใช้พลังงานมากกว่าปกติในช่วง สิบ กิโลเมตรแรก แทนที่จะขับรถไปซื้อกาแฟและหนังสือพิมพ์ปากซอยในตอนเช้า และขับรถไปซูเปอร์มาร์เก็ตในตอนเย็น จะประหยัดน้ำมันมากกว่าหากคุณวางแผนการเดินทางโดยการนะคะรวบทริปยิบย่อยดังกล่าวข้างต้นนะคะ ให้กลายเป็นทริปยาวทีเดียว จะช่วยให้คุณประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะกับทริคดีๆในการประหยัดน้ำมันของเรา ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีการประหยัดน้ำมันดีๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ฝากติดตามทุกช่องทางของเรานะคะ ได้ที่เพจ YouTube TikTok รถยนต์มือสองวราภรณ์รถบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ